มีท่าอะไรง่ายๆที่เราสามารถไปทำเองได้บ้าง
เรามีการเมื่อยเราก็นั่นเช็คได้
อ่า
เอามือแตะราวนมหน่อยลูกเนี่ย
ค่ะ อ๋อต้องกดไหมคะหรือแตะเฉยๆ
ค่อยๆกดนิดๆแต่ให้เฉยกดก็ได้
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเรานมเนี่ย
ค่ะ
โยก
อืมอ่ะออกเมื่อกี้หมุนแล้วอันนี้เข้าออกเข้าออก
อืมออกอันนี้หมุนหมุนแล้วเข้าออก
เข้าออกง่ายๆ
อ่า
อ่ะอันนี้จะช่วยบริหารตรงไหนบ้าง
หัวไหล่ติด
หัวไหล่ติดโอ้
อ่าหัวไหล่ติด
อ่าอ่ะหมุน
แล้วก็ท่าที่ท่าที่
ค่ะ
จะจัดกระดูกสันหลังได้โดยที่ว่าเราเมื่อย
ค่ะ อ่ะ
และมันเราไม่สามารถจะปลดล็อกได้
ค่ะ
เราไม่สามารถจะปลดล็อกได้ก็คือ
นี่ประสานมือแล้วก็เหยียดออกเอาขึ้นไปเหนือศีรษะแบบนี้
เห็นไหมฮะมันไหมคะ
ค่ะ
อ่าทั้งตึงเลยตึงทั้งตึงมันแล้วค่อยๆปล่อย
ใช่ ค่ะ
ค่อยๆปล่อยอย่าอย่าลงเร็วค่อยๆปล่อยแล้วก็หันไปข้างหลังนิดๆอันนี้กระดูกเนี่ย
ค่อยๆอืม โอ้อันนี้จะเป็นไหล่โดยรวมเลยนะ
ไหลรวมเลยไปถึงกระดูกสันหลังไปดูกระดูกสันหลังเลยใช่
ใช่ใช่ใช่ กระดูกสันหลังด้วย โอ้โหนี่ก็เป็นสองท่าง่ายๆนะคะที่ป้าปุ้มเอามาฝากเราช่วงท้าย
ง่ายๆมากแล้วก็มือถ้าเรามึนหัว
อ่ะ
มึนหัว
อ่ะ
แล้วปวดหัวมากปุ๊บเราเอามือเนี่ยสี่นิ้วข้างบนเนี่ยวางบนหัวเรานี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หัวแม่มือ
อืม
จะอยู่จอนผมเนี่ยแล้วก็รีด
อื ม รีดนะรีดกดรีดลงไปข้างหลัง
รีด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 ขึ้น ขึ้น
อ่ะขึ้นขึ้น
แล้วก็รีดลงติ่งหู
อ๋อ ค่ะ
ทำหลายๆครั้ง
อ่า
การมึนงงจะช่วยได้
อืม
เพราะว่าเส้นสมองที่อยู่ข้างบน อ่าบนหัวเราตรงนี้มันมีสี่จุดที่รักษา
ค่ะ อืมอืม
โรคที่
อาการตื้อๆอ่ามันทำให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น
อาการตื้อมึนอยู่นั่นแหละจะช่วยนะ ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋ออ่ะสรุปแล้ววันนี้สามท่าเอามาฝากกันนะคะ